ดร.ณัฐวรพล รัชศิริวัชรบุญ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ในฐานะประธานคณะกรรมการการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครั้งที่ สี่สิบ พระนครเกม มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กสิเดช สุทธิวานิช รองอธิการบดี ในฐานะรองประธานคณะกรรมการการแข่งขันกีฬา พร้อมด้วยอาจารย์ฉลองอภิวงศ์ ประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายเทคนิคกีฬาและกรรมการตัดสิน ร่วมแถลงข่าวการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ สี่สิบ พระนครเกม ณ ห้องประชุมมงคลอาภาสาม อาคารมงคลอาภา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ศูนย์พาณิชยการพระนคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กสิเดชกล่าวว่าการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครั้งที่ สี่สิบ หรือพระนครเกม มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพทางด้านกีฬาของนักศึกษา ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย ตลอดจนเสริมสร้างสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ควบคู่ไปกับการสร้างความสามัคคีและมิตรภาพอันแน่นแฟ้น ระหว่างนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่ง สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่งประกอบด้วย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี กรุงเทพ ล้านนา ศรีวิชัย สุวรรณภูมิ อีสาน รัตนโกสินทร์ และตะวันออก โดยในปีนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กสิเดชยังกล่าวว่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถ้วยรางวัลแก่มหาวิทยาลัยที่ได้รับเหรียญทองรวมสูงสุด ซึ่งได้พระราชทานต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับเป็นเกียรติสูงสุดและสะท้อนถึงคุณค่าของมหกรรมกีฬาพระนครเกมในระดับประเทศ การแข่งขันพระนครเกมในปีนี้ยังมุ่งเน้นการเป็นมหกรรมกีฬาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย ในการเป็น Green University โดยร่วมกับบริษัทไทยสมายบัสจำกัด นำรถโดยสารพลังงานไฟฟ้ามาใช้รับส่งนักกีฬา พร้อมขับเคลื่อนโครงการ Eco Life in You ตามนโยบายกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และมุ่งสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอน ผ่านการรณรงค์คัดแยกขยะ ลดการใช้พลาสติก และใช้สื่อดิจิทัลแทนกระดาษ ด้านอาจารย์ฉลองเปิดเผยว่า การแข่งขันพระนครเกมครั้งที่ สี่สิบ มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกว่า สามพัน คน ชิงชัยใน สิบสอง ชนิดกีฬา ได้แก่กรีฑา ฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ครอสเวิร์ด เทเบิลเทนนิส แบดมินตัน เปตอง เซปักตะกร้อ เทนนิส หมากกระดาน และอีสปอร์ต โดยใช้การแข่งขันทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย อาทิสนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สนามกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ และสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรี สำหรับตาสัญลักษณ์การแข่งขันพระนครเกมครั้งที่ สี่สิบ ได้รับการออกแบบโดยดรพิมจุฑาพิกุลทอง อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ โดยสะท้อนแนวคิดการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวของเก้าราชมงคล ผ่านการใช้เก้าสีประจำมหาวิทยาลัย และใช้สีม่วง เป็นสีประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นพื้นหลัก ขณะที่มัสคอตประจำการแข่งขันใช้ชื่อว่าน้องอินทนิน ได้แรงบันดาลใจจากยักษ์มยราบออกแบบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกียรติพงศ์ศรีจันทึก อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ สื่อถึงความเป็นผู้พิทักษ์ ความแข็งแกร่ง และอัตลักษณ์แห่งพระนคร ผสานความร่วมสมัยให้เหมาะสมกับการแข่งขันกีฬาในยุคปัจจุบัน